สวัสดีค่ะ ตอนนี้หิมะกำลังลงนะคะ ตอนนี้หิมะกำลังลงนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ นี่สวยงามมากเลย ตอนนี้หิมะเป็นปอยๆนะคะ ปอยๆ อันนี้ Tomyom ครับผม Tomyom ครับ Tomyom ครับ <laughs> นี่คือ Tomyom ครับผมอันนี้นะคะ เป็นปอยๆเลยนะคะ ปอยๆนี้สวยมากเหมือนเหมือนปุยนุ่นเลยนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ นี่นะคะ นี่คือหน้าบ้านดูต้นไม้ ปอยเนี่ยมันไม่ค่อยหนาวนะ เดี๋ยวมันก็ละลายนะคะ เหมือนปุยนุ่นเลยนะคะ นี่แหละ นี่ความสุขของเราแต่ละวันนะคะ เราก็อยู่ด้วยด้วยกับ Tomyom เมื่อเช้าออกไปวิ่งแล้วนะคะ ออกไปวิ่งแล้วนะคะ อันนี้มันก็หมวกก็ใส่ได้นะ หมวกนี้ก็ใส่ได้ อ่า เนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยและดีมากนะคะ ข้างในเราเราทำวิดีโอไว้อยู่นะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเห็นว่า ช่วงนี้แม่ก็ถ่ายทอดอยู่นะคะ ถ่ายทอดอยู่ในวิดีโอของเราอยู่นะคะ ก็จะเห็นกันนะคะ ก็ส่งความสุขให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันความสวยงามนะคะ หิมะวันนี้มันเป็นหิมะที่สวยปุยนุ่นดูนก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  นกตัวนี้มาทานอาหารนะคะ นกตัวเล็กเนี่ยทานอาหาร เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดูนกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เขาไม่กลัวเราเลยนะ เราซื้ออาหารมามาแฝนไว้ให้เขานะคะ นี่คืออาหารนก ให้เขาทานนะคะ คลิปนี้เราก็มาส่งความสุขให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับคลิปมาหาต้มนะคะ อ่าเรากลับมาหาแม่ก่อน ดู Tomyom นะ ขาวหมดละ <laughs> อะไรขาวหมดละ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 จะจะแกล้ง Tomyom กัน เห็นไหมคะ นี่คือเกล็ดน้ำแข็ง เนี่ยเกล็ดน้ำแข็ง ข้างล่างนั่นมันจะหนาวเจี๊ยบเลยนะ แต่ข้างบนที่มันลงมาเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่เนี่ย ถ้าเอามือทิ่มลงไปข้างล่างเนี่ย นั่นแหละเย็นเจี๊ยบสุดๆเลยนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนาว โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ